SPCG ครับ บริษัท SPCG จำกัดมหาชนครับ ตัวนี้คุ้นๆเนาะ แฟลชชีตน้อย พลังงาน ไฟฟ้าสิ ถูกไหม อืม จำหน่ายติดตั้งผลิต ผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคา โอ้ ทำได้ทุกโรงงานก็จะประหยัดไปเยอะนะครับ แต่งบสูงนะ บอกก่อน ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ SPCG ครับ รายย่อย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ รายใหญ่เป็นบุคคลถือเยอะเหมือนกัน แล้วก็มี มีกัฟถืออยู่ด้วยนะ นะครับ มีกัฟถืออยู่ด้วยนะ บริษัทนะ บุคคลก็ไม่เยอะครับ นะ บริษัทก็พอได้อยู่นะ ไทย ดี วี อาร์ ก็ถือตั้ง สี่เปอร์เซ็นต์ นะ สี่สิบหก ล้านหุ้นเลยนะ อืม งบการเงิน SPCG ครับ สินทรัพย์รวม สองหมื่น ล้าน หนี้สินรวม สี่พันห้าร้อย ล้าน ไม่เยอะ ไม่เยอะ ถ้าหนี้สินหมื่นล้านเนี่ยเริ่มเยอะ กำไร กำไร สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ล้าน สองพันหกร้อยสิบสาม ล้าน สองพันหกร้อยหกสิบเก้า ล้าน สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน ทรงทรงออกโต อืม อาร์ อี สิบแปด ปันผลดีด้วย อืม ดูกราฟ SPCG ครับ อืม งบดีหมดเลย งบโตด้วยนะ ราคาเส้น สองร้อย วัน สิบเก้า บาท สามสิบแปด สตางค์ครับ ราคาปัจจุบัน สิบเก้า บาท อันนี้มุมมองขาลงทันทีนะครับ ภาพใหญ่หน่อย อืม เข้าตลาด สองพันห้าร้อย นะ ปี สองพันห้าร้อย นะ สร้างฐานอยู่บาท สามสิบ ครับ ขึ้นไปทำราคาสูงสุด สามสิบหกจุดห้า แล้วก็ไม่เห็น สามสิบหกจุดห้า อีกเลยนะ สามสิบหกจุดห้า จะเป็นดอยหรือไม่ เพราะตอนนี้เหลือแค่ สิบเก้า บาท ถูกไหม อืม สร้างฐาน ปรับฐานเตี้ยสุดตอนนั้นอยู่ สิบสอง บาทครับ งั้นเราลองตีจากนี้ มานี่ครับ ปรับเป็น เดย์ คือถ้าราคาสูงสุดอันไหนแล้วมันสารวันเตี้ยลง สารวันเตี้ยลงนะ ไม่ค่อยดีละ คือมันมันไม่กลับไปละ มันเอาตรงนั้นเป็นดอยไปละ อ่า ประมาณนี้ครับ ไม่ได้สิ คอม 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 นี่ มานี้ อ่า นะครับ เส้นเทรนเส้นกดบอกว่า SPCG เนี่ยถ้าเกิดคุณจะขึ้นได้แข็งแรงนะ นี่ คุณต้องยืนเหนือ ยี่สิบ บาทนะครับ ยืนเหนือ ยี่สิบ บาทนะ แต่เส้น สองร้อย วันบอกว่า คุณเหนือ สิบเก้าบาทสามสิบแปด เนี่ยเรามองขึ้นแล้ว แต่ตอนนี้หลุด สิบเก้าบาทสามสิบแปด แล้วนะครับ นะครับ อ่า แนวรับแนวต้านครับ จะหลุดอีกไหม จะขึ้นตอนไหน แนวรับใกล้สุดครับ สิบแปดบาทแปด แนวรับหลังพิงฝานะ สิบแปดบาทหก ถ้าหลุดมันจะไหลได้ไกลไง ไหลได้ไกลนะครับ แนวต้านแรกครับ สิบเก้าบาทสาม ยัง ยัง ยังไม่ขึ้น อันนี้แนวต้าน rebound แนวต้านถัดไป สิบเก้าบาทห้า อ่า ถ้าเกิดคุณกลับมา สิบเก้าบาทห้า ได้มีโอกาส rebound กลับไป เป็นเทรนขาขึ้นได้นะครับ แนวต้านต่อไป สิบเก้าบาทเจ็ด ครับ แต่ถ้าให้คุณ คุณยืนแบบสบายใจนะ คุณยืนแบบสบายใจนะ คุณควรจะอยู่ ยี่สิบ บาทถูกไหม มันจะได้เออเว้ย ขึ้นเว้ยเฮ้ย อะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะ ประมาณนี้ก่อนนะ นะครับ ผมตีให้แค่นี้ เพราะผมไม่ค่อยอยากให้เทรด เพราะผมเห็นมันเป็นขาลงแล้วนะครับ สรุปแผน SPCG ครับ แนวรับ สิบแปด แปด กับ สิบแปด หก เป็นแนวรับหลังพิงฝาแล้ว ถ้าเกิดคุณหลุดลงไปได้เนี่ย มันไหลได้ไกลเลยนะ มันไหลได้ถึงลงไปประมาณ สิบหก สิบเจ็ด บาทเลย เราไม่รู้ว่าจะเด้งหรือเปล่า ถ้าเด้งไม่ไหวมันจะลงเรื่อยๆลง อย่าลืมนะครับ หุ้นตัวนี้เป็นถือว่าเป็นกลุ่มของไฟฟ้า โรงไฟฟ้าเนาะ แล้วพี่ใหญ่เขาลงหมด คุณจะเหลือเหรอ ถูกไหมนะครับ แนวต้านแรก สิบเก้า สาม ก็เป็นแนวต้าน rebound นะ แนวต้านถัดไปเป็น สิบเก้า ห้า สิบเก้า เจ็ด แล้วคุณต้องยืน ยี่สิบ บาทให้ได้ SPCG เนี่ย คุณจะกลับเป็นขาขึ้นที่ง่ายนะครับ นะครับ แต่ถ้า FC ที่ขอมาแล้วมันขึ้น ยี่สิบ บาทได้วันไหนก็ทักมาบอกผม เดี๋ยวผมทำให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เป็น part ต่อไปนะครับ ประมาณนี้ แต่ตอนนี้มันภาพรวมไม่ค่อยดีนะครับ ดูภาพใหญ่หน่อย ผมให้มองแบบนี้ มองแบบนี้นะ ขาขึ้นมาตรงนี้ครับ อืม ขาขึ้นมันอยู่นี่ นะ เนี่ยครับขาขึ้นมันอยู่นี่นะ มันอาจจะเบี้ยวๆหน่อยนะ อ่ะเท่ากันไหม สวยยังอืมสวยงาม เนี่ยคือขาขึ้น เนี่ยครับขาขึ้นจนถึงสามสิบหกถูกไหม แต่ตอนมันเริ่ม ชนสามสิบหกไปแล้วนะเดี๋ยวผมตีสามสิบหกไว้ให้ก่อน ชนสามสิบหกไปแล้ว แล้วมันไม่กลับไปหาสามสิบหกอีกเลยครับ มันก็จะเริ่มเป็นเทรน ลง ถูกไหม เป็นเทรนลงนะ เป็นเทรนลง เราจึงคิดว่าเอ๊ะเราจะไปเข้าหุ้น ในเทรนขาลงหรือเปล่า เราต้องระวังตรงนี้ด้วยครับ เพราะถ้าเราสะสมสิบเก้าบาทแล้วมันลงเรื่อยๆสิบเจ็ด สิบสี่ สิบห้า สิบหกเงี้ย เราจะรู้สึกแบบ หุ้นตัวนี้ไม่ดีเลยแต่จริงๆไม่ใช่อ่ะคุณเข้าผิดเทรน คุณเข้าผิดเทรนนะนะครับประมาณนี้นะครับ ก็มองด้วยว่ามันเทรนมันเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ราคาปรับฐานของ SPCG เนี่ย เราควรจะมารอใต้สิบสองบาทแล้วอืมควรมารอใต้สิบสองบาทนะครับ และ มันคงไม่ลงถึงบาทหนึ่งบาทสามหรอกครับ คุณก็รอใต้สิบสองบาทแล้วก็มาสะสมใต้ ใต้ห้าบาทก็ได้อ่าคุณจะได้เฉลี่ยต้นทุนที่คุณชอบจริงๆนะอย่าลืมนะงบเขา <coughs> งบเขาดีมากครับ SPCG นะ นะครับประมาณนี้นะครับคนรอก็รอนะคนทุนสูงก็ตัดสินใจด้วยนะครับว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นเทรนขาลงไปแล้วนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ